แหน่จักหน่อย
เก็บเอาคนบ่ทันได้ดูทิมดอก
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงเองก็เดินทางมาที่อำเภอสามชัยอีกครั้งหนึ่งครับผมท่านผู้ชมเพราะว่ามาติดตามตัวเลข
โอ้เบิ่งแหน่ หัวหน้าดีดึงคนนี้คนเว้ากันเด้ อิหยังคือบ่สำรวจของเจ้าของซะก่อน
จาก
คือว่าเจ้าให้เจ้าของ
อาจารย์ทั้งวัดป่าครับผมเป็นสูตรหวยคำนวณครับซึ่งงวดหนึ่งก็มีที่เขาหกหกหนึ่ง เป็นเลขสามตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชมมื้อนี้ได้เดินทางมาแล้วก็จะเอาตัวเลขสูตรหวยคำนวณของ อาจารย์ทั้งวัดป่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เตรียมตัวเด้อครับเตรียมตัว เตรียมตัวเอาสมุดปากกามาจดไว้ครับเพื่อว่าท่านใด ถ้าโดนไปเดี๋ยวก็ว่าลืมอย่างสินะครับท่านผู้ชมถึงว่าเป็นคืนเดียวแต่ว่าอาจจะลืมได้ครับผมฉะนั้นแล้วก็เอาสมุดปากกามาเตรียมตัวจดไว้ครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง เลขสูตรหวยคำนวณของพระอาจารย์ทั้งวัดป่าครับผม ไปเลยครับไปเบิ่งนำกันเลยครับ
สามสี่สาม
ครับผมท่านผู้ชมก่อนที่จะไปเบิ่งสูตรหวยคำนวณก็อยากให้เบิ่งเป็นวัตถุ มงคลครับผมเป็น นางพญารุ่นพิมพ์อกนูนครับ
รุ่นเดียวกันอยู่ ได้มาใหม่อีกรุ่นหนึ่ง
ส่วนตัวพระเทืองเองก็บ่เก่งเนาะครับทางด้านนี้ครับแต่ว่า
รุ่นเดียวกันนี่เบิ่งรุ่น
มาเบิ่งดูอันนี้อีหยัง
พระอาจารย์เพิ่นว่า รุ่นนี้ประมาณจักปีก็พอเฮง
หืม
รุ่นนี้
สี่ร้อยปีขึ้นนะ
สี่ร้อยปีทึ่ง
โอ้ยมาง่ายน้ำเสียนอีกละ
นี่ครับทึ่งนางพญาอยู่ที่ฝาฝาไหนี่แหละครับทั้งไหกับแม่นครับ
โอ้ย
ไหพระอาจารย์ก็ว่ารุ่นตั้งแต่พระนเรศวรสมเด็จพระนเรศวร
อยากลงมาเลย
เพิ่นแกะรูปให้
พุ่นครับผม
อ๋อก็รูปเล่าตัวเนาะว่าจะไปแก้รูปไผ
ครับเป็นหยังพอเที่ยงให้เบิ่งครับวันนี้เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นว่าเดี๋ยวจะมีให้
เจ้าหาซื้อ
ท่านผู้ชมได้บูชาครับผมเพราะนำพระอาจารย์มีครับ
ให้เบิ่งว่าท่านให้บูชา
พระอาจารย์ว่าน้ำ มีครับยังยังให้เบิ่งซื่อๆบ่
เบิ่ง
โอ้ใจเบิ่งซื่อๆครับท่านผู้ชมยังพอได้ว่าสิ
อ๋อเราสิให้บูชาอยู่เพิ่นว่า
ให้บูชาครับเดี๋ยวจังไดก็รอถาเบิ่งครับพระอาจารย์ครับว่าสิปล่อยให้บูชาหรือว่าจะ
โอ้ ยสิมาถ่ายคลิปหรือสิมาเบิ่งพระเนาะบัด
ให้เบิ่งซื่อๆครับผม
คือมาอ้าง
นี่คือเป็นนางพญา
อันนี้ไปใส่กรอบหยังดี
พระนางพญา
งาบ่ งาใส่กรอบพลาสติก
บอก เพิ่นบอกโอ้ยไปเลี่ยมทองไว้ได้เจ็ด
รุ่นนี้จะเป็นพิมพ์อกนูนเนาะพ่อเฮงเนาะ
ได้กันท้องก็ได้กันมีเงิน
พิมพ์อกนูนครับท่านผู้ชมโอ้แสดงว่านางพญานี่ก็มีหลายรุ่นคือกันที่ใช่ไหมบ่
อืม
อื
เข้า
ม
มันแม่นที่มันยังกูต้องมา
โค้งเข้าตรง อกนูน
อ๋อ
เพราะว่ารูปเพิ่นเอาเป็นจั่งซี้
มันสิมีอยู่เจ็ดแบบ
แต่ว่าที่ดังๆนี่อกนู
พิมพ์เทวดา
อกนูนนี่แม่นบ่ที่ดังๆนี่ เพราะว่าผมเคยได้ยินอยู่ไหม
เข้าโค้งดังก็มู
บ่ นี่ครับ
ของผมก็มี
กา อันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวกับแม่บ้านผมเสียให้เบิ่งดอกของผม
เป็นดิน เป็นดินบ่ครับนี่ เป็นดินหรือเป็นปูนแต่ว่าน่าจะเป็นดินนะพ่อเฮงเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งคือดินนะ
เป็นดินเป็นคล้ายๆดินโพนอย่างสี่แม่ท่านผู้ชม
ดินเขาเจ้าปั้น
เนาะ บัดนี้เพิ่นปั้นแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นเกาพระนางพญานี่ครับเอาไปเหน็บไปทางในนี่จะมีประมาณเก้าองค์ครับอยู่ในนี้นี่
อืมดิน
ครับท่านผู้ชม
แล้วเก้าเลขอยู่ขอบไห
โอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับคุณไหหนึ่งครับ
เลขอยู่น้ำขอบ
อ๋อนี่ครับไหหนึ่งครับท่านผู้ชม โอ้พระอาจารย์เพิ่นมีไหสองใบสามใบเพิ่นตัวนี่ไหโบราณครับ
อีหยังอ่ะ
หืมหลวง
อีหยัง
เป็นไหโบราณนะครับท่านผู้
ปู่ยังอ่านบ่ออก
แหม
ชม
อันนี้เด้เอาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ อันนี้แม่น
เรียนพระใหม่
แม่นพระหยังสภาอาจารย์ที่อยู่
นี่ละ
อันนี้พระเพทมาปีห้าห้า
ฝาฝาไหใบนี่ครับ
นางพญาพิมพ์แดง
อยากให้เบิ่งซื่อ
อ๋ออันนี้เป็นนางพญา
โอ้
ๆว่าสิฮู้บ่
พิมพ์แดงครับท่านผู้ชม พอเที่ยงเองกับบ่ฮู้จักเนาะพอเที่ยงก็ได้ถามพระอาจารย์ครับ
อยากให้ปัดเซียนพระฮู้บ่
อืม
แต่ว่านี่เป็นนางพญาพิมพ์อกนูนครับ
ข้างหลังนี่เป็นไอ้พระองค์ดำของกันซีนันนี่หลวงปู่หลวงปู่ทองมา
บ่ฮู้ดอก นี่
นี่ครับท่านผู้ชม
ฝันแปลกแปลกที่ปี
มี ลูกศิษย์ลูกหาครับซึ่งเอาลอตเตอรี่มาถวายให้พระอาจารย์ครับผม เบิ่ง เลขลอตเตอรี่ไว้ดีๆเด้อครับแปดศูนย์หกศูนย์ห้าสองครับท่านผู้ชม เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่บ่ไกลหรอกครับอยู่ใกล้ๆตัวพระอาจารย์นี่แหละครับเพิ่นเอามาถวายครับผมซึ่งเพิ่นได้ไปหา มันก็ ก็จะมีเสียงหมูเสียงหมานั่นแหละครับมันก็เป็นธรรมดาเนาะ เพราะว่าบ่ได้อยู่ในห้องครับท่านผู้ชมมากครับท่านผู้ชมจะพาไปเบิ่ง หวยคำนวณทั้งอำเภอสามชัยครับผมเป็นวัดป่าครับผม เป็นวัดป่านะครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ท่านท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็น ให้ไปเพื่อเป็นแนวทางครับผม งวดของวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เด่นบนสองรองหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เด่นบนสองรองหนึ่ง ถ้าจะเป็นคู่ให้ก็จะเป็นสามสอง สามหนึ่งสี่สองสี่หนึ่งห้าสองห้าหนึ่ง อาจารย์ก็วงเล็บให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้าเป็นคู่ก็น่าจะเป็นห้าสองนะครับท่านผู้ชมห้าสอง นี้จะเป็นเลขเด่น แต่รองก็เป็นรองหนึ่งนะครับท่านผู้ชมรองหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเด่น หลักร้อยครับท่านผู้ชม อาจารย์ก็จะให้เป็นศูนย์ครับผมเด่นศูนย์ ซึ่งจะจับคู่เป็นสามตัวครับก็น่าจะเป็น ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่งครับท่านผู้ชมแล้วอีก ชุดหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ ห้า สองและก็ศูนย์ ห้า หนึ่งครับท่านผู้ชม นี่คือเด่นหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมซึ่ง ศูนย์ ห้า สอง นี้ก็จะเป็นตัวเดียวกันเลยครับที่เห็นอยู่ในลอตเตอรี่ที่ญาติโยมเอามาถวายให้ ท่านครับผม เห็นไหมครับ
เขียนเอา
นี่ก็เป็นหาสองครับท่านผู้ชม ถ้า สามตัวก็จะเป็นศูนย์ห้าสองนี่หาสองครับ
ต้องไปต้องไปตัดอันนั้นแน่แต่ก่อนฟังกันไม่ฟัง
ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ห้าสอง ซึ่ง อาจารย์เพิ่นก็ได้วงกลมให้ครับ วงกลมก็หมายความว่าตัวเด่นแหละครับท่านผู้ชมมาเบิ่งมาเบิ่งตัวล่างครับท่านผู้ชมเป็นตัวล่างนะครับท่านผู้ชมเด่นล่าง นี่ครับท่านผู้ชมเป็นเลขล่างครับ เลขล่างนี่อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าเด่น ล่างสามครับผมจับคู่ให้แค่สามคู่ครับท่านผู้ชม เป็นแค่สามคู่ จะเป็นเจ็ดสามแปดสามเก้าสามอุ้ยเก้าสามนี่ตรงกับเลขปูเจกเลยครับท่านผู้ชม เลขปูเจกก็จะมีเก้าสาม พระมันอาจารย์เพิ่นก็จะวงกลมให้ครับเป็นวงกลมเป็นแปดสามครับท่านผู้ชม นี่คือเลขล่างนะครับขอท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทาง นี่ครับเบิ่งเพื่อบ่สับสนถ้าเป็นล่างก็จะเป็นชุดนี้ครับ
เขาเขียนเบอร์โทรเขาผิดด้วย
นี่ครับ
ตัวเขียนเบอร์โทรเขาผิดอันนั้น
เด่นล่างก็เด่นสามก็จะเป็นเจ็ดสามแปดสามเก้าสาม
เขาก็ส่งมา อืม
ซึ่งอาจารย์ก็วงกลมให้เป็นแปดสามนะครับท่านผู้ชม ใน เลขล่างครับ
ที่จริง เขียนเบอร์โทรเขาผิด
เบิ่งอีกรอบนึงครับท่านผู้ชมเบิ่งอีกรอบนึง
ศูนย์ที่จริงอยู่ไหน
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะสับสนเนาะ
อืมเนี่ย
เป็นงวดของวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับซึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดหกเจ็ดเขียนข้างล่าง
เลขบนก็จะเป็นเด่นบนสองแล้วก็รองหนึ่งครับ ถ้าเด่นข้างบนก็จะเป็นเลขเป็นสองนะครับท่านผู้ชม
ห้าห้าหนึ่ง
ตัวรองก็น่าจะเป็นหนึ่ง
ห้าห้า
ซึ่งจับคู่ให้ก็จะเป็นสามสอง
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ด
สามหนึ่ง สี่สอง สี่หนึ่งแล้วก็ห้าสอง ห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
ซึ่งอาจารย์ก็วงกลมให้เป็นห้าสองครับถ้าเป็นสองตัวบน เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาแล้วก็จดเอาครับเพื่อมีตัวใดที่ท่านผู้ชม คิดไว้หรือว่าโดนใจกับท่านผู้ชม
อะไรที่เป็นแล้วมัน
ที่คิดไว้อยู่แล้วนั่นล่ะครับผมว่า มันน่าจะมาเป็นตัวใดอย่างสินะครับท่านผู้ชมก็ลองจดไว้เบิ่งครับจดไว้เบิ่ง
ตั้งเป็น
นี่ ส่วนหลักร้อยครับท่านผู้ชมหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมพระอาจารย์ก็จะเน้นให้ศูนย์ ซึ่งถ้าจับคู่มาก็จะเป็นศูนย์ สามสอง ศูนย์สี่สอง แล้วก็ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าหนึ่ง ซึ่งอาจารย์เพิ่นกล่าววงกลมให้ หลักร้อยนี่เลขสามตัวขนาดจะเป็นศูนย์ห้าสอง นี่ครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น บอกง่ายๆก็เป็นเลขบนนะครับท่านผู้ชมเลขบนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งครั้งหนึ่งอาจารย์เพิ่นก็เคย คำนวณให้ครับผมเป็นหกหกหนึ่งสามตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชมงวดตีผ่านมาประมาณสองงวดมั้งเนาะพอเฮงเนาะ ถึงบ่
ครับ
ประมาณสองงวดนะครับท่านผู้ชมเข้าสามตัวตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ดูเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ ตัวบนนี่ตัวล่าง ก็จะบอกคำเก่าแล้วครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างพอเที่ยงเองได้ทำคลิปลงไปก็เพื่อว่าให้ไปเป็นแนวทางครับผม เป็นแนวทางนะครับ ครับผมท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ พอเที่ยงได้ที่ไปติดตามคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไปครับผม คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับขอขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ประสบแต่ความโชคดี คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา ขอให้เงินไหลเข้ามาน่องท่องไหลเข้าเต็มบ้านเสมอเสมอเลยครับไปแล้วครับมันหมานกันทุกคนครับผม
เอาตัวครับคุณตาก็ฝัน คุณตาก็ฝัน
สวัสดีครับ